ก็บรรยากาศของเรานะครับ เราก็จะขี่ ลุยลำธารไป ที่แม่ทะตรงนี้คือ เฉพาะหน้าฝน เอาละครับผมวันนี้นะครับผมสำหรับแฟนๆรายการ Dirt Line Society เราจะไปทัวร์ที่จังหวัดลำปางกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนี่ขอพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่โชว์รูมนะครับผมคาวาซากิสะอาดลำปางนี่ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับครับผมครับ
นี่นะครับผมเรากำลังอยู่กับพี่
เนิ่นครับปีดาเป็นบุลเลอร์ครับผม
อ่าพี่เนิร์นี่หูอยู่ตรงนี้มานานมากนะ
แก่ครับแก่ค้านี่
แก่แล้วล่ะ โอ้โหนี่นะครับนี่นะครับมาถึงเจอตัวนี้ก่อนเลยพี่ใหญ่สุด เค แอล อาร์ หกห้าศูนย์
ใช่ครับ ตัวนี้นะครับเป็น เค อาร์ หกห้าศูนย์นะครับ เรามีทั้งตัวตัวเลือกตัว Standard นะครับ แล้วก็ตัว Adventure นะครับมีครบทั้งสองตัวเลย
โอ้โห ครบอ่ะที่นี่ครบจริงๆอ่ะที่นี่ของครบจริงๆอ่ะตัวธรรมดาตัว
ครับผม Adventure ครับ
Adventure ก็คือมาพร้อมของแต่งชุดแต่งเลยครบเลย
ของแต่งครับมีแหล่งมีอะไรมาให้หมดครับผม
โอ้โหพี่เนิร์น
ครับ
เค แอล เอ็กซ์ ตระกูล เค แอล เอ็กซ์ รหัส R มารวมกองอยู่ตรงนี้เพียบเลย
อ๋อโซนเหนือโซนเหนือต้องมีสต็อกไว้ครับ
ต้องมีใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ เพราะว่าลูกค้านี้ปุ๊บปั๊บเอาก็ต้องเอาเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อก็คือว่าภูมิเขาเรียกว่าภูมิประเทศของโซนนี้
อ่าเสียโอกาส ครับผม ครับผม
ของลำปางกับรหัส R ตัวนี้เรียกว่าเหมาะสม
เหมาะสมมากเลยครับ แล้วก็
รหัส R ตัวนี้ซื้อไปแล้วจบเลยป่ะ
จบจบก็คือลูกค้าส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อไปก็จะเป็นแฮนด์แฮนด์ชุดหนึ่งเปลี่ยนแล้วก็ท่อใบหนึ่งก็หล่อละ
อ่ะ ก็ขี่ได้เลย
โอเค พร้อมลุยครับ
จบจบเลยโอ้โหถามคันนี้ยังไม่มีคนจอง
จบจบเลย ยังยังครับยังครับ
เอาละครับผมสำหรับใครที่ดูอยู่รีบติดต่อเข้ามาเลยที่สะอาดลำปางนะครับผมแล้วก็ช่องทางการติดต่อ
ได้เลยครับ ครับผมของเราของเราก็จะมีทางเพจของทางร้านนะครับ
ที่นี่
มีเพจทางร้าน
อ่า
แล้วก็จะมีติดต่อทางไลน์แอด
อ่ามีไลน์แอดครับผม
ของทางร้านด้วยนะครับแล้วก็จะมีเกี่ยวกับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าที่ phone in เข้ามาด้วย
อืม
อ่าครับผมบางทีเขาเช็คราคาด่วนไงมันจะเร็วกว่าเพจนิดนึง
อ่า อ่าโชว์รูมของเราตั้งอยู่ตรงไหนพี่
ครับผม ผมอยู่โชว์รูมนะครับ อยู่ในซุปติดถนนซุปเปอร์ไฮเวย์
สำรวจซูเปอร์ไฮเวย์
นะครับลำ ครับผมลำปางตัวนี้ลำปางเกาะคาเลย
อันนี้คืออยู่ในตัวเมืองใช่ไหม
ตัวเมืองครับ ตัวเมืองแต่เป็นซุปเปอร์ไฮเวย์ตัวเรียกว่า
อันนี้ก็ถ้าวิ่งตรงนี้ไปก็คือเข้าตัวเมือง
ถูกต้องครับผม
อ่าถ้ามาจากทางนี้ก็คือมาจากมาจากกรุงเทพอ่า
ใช่ครับจากกรุงเทพ
ก็ติดต่อง่ายโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวเส้นทางลำปาง
เส้นทางที่ route ที่เราจะไปเส้นทางใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นทางเขตของอำเภอแม่ทะ
ก็สำหรับลูกค้าเรียกว่าเอาเป็นมือใหม่เลยที่ยังไม่เคยขี่ Enduro
ครับผม
แล้วอยากจะขี่เข้ามาปรึกษาได้ว่าต้องการรถแบบไหนเราก็จะแนะนำได้แล้วก็รวมถึงกลุ่ม
ได้ครับ
มีกลุ่มรองรับสำหรับการขับขี่
ใช่ครับ มีกลุ่มครับ กลุ่มก็ก็คือกลุ่มของเราจะเป็นถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่มาก เพราะทุกกลุ่มเนี่ยก็คือจะ
อ่า
connect กันอยู่ละนะครับ แล้วก็ อยู่ที่ลูกค้าตัวลูกค้าเองว่าในตอนแรกที่ก้าวเข้ามาจะชอบสไตล์ไหนแบบไหนอ่า
อ่าเลเวลไหนอยากขี่แบบไหนกินลมชมวิวหรือว่า
อ่าใช่ครับ ใช่
hardcore ที่นี่เราจัดให้
จัดให้ได้หมดเลยครับผม
โอเคถ้าอย่างนั้นเราไปดูเส้นทางของแม่ทะลำปางกันดีกว่าครับ
ครับไปเลย
นี่นะครับผมวิถีชีวิตชาวบ้าน ตอนนี้เราอยู่ในเขื่อนนะครับเป็นเป็นน้ำล้นนะครับผม นี่นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูยกยอยกยอ เมื่อกี้ได้ปลามาเพียบเลย โอ้ดูปลาดูปลาขอดูปลา ดูปลาหน่อยครับ
ป้าได้ตัวใหญ่อ่ะเนี่ย
บ้า โอ้ย ใสแจ๋วเลย ก็บรรยากาศของเรานะครับ เราก็จะขี่ ลุยลำธารไป ที่แม่ทะตรงนี้คือ เฉพาะหน้าฝน เท่านั้นคือตอนที่เรามาตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับเส้นทางนี้มีเฉพาะหน้าฝน หนักๆเท่านั้นน้ำถึงจะขึ้นมาตรงนี้นะครับผมก็ สนุกอะ สวยด้วย <laughs> เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเส้นทางของแม่ทะลำปางนะครับผมแล้วก็วันนี้ได้ช่างรุด นำเขาเรียกว่านำเส้นทางให้หัวทางสนุกมากเลยพี่
มัน
อันนี้นี่คือหมดหรือยังของของแม่ทะ
ยัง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 เล็กหน่อยเล็กหน่อย
ยังมีอีกใช่ไหม
ยังมีอีกยังมีอีก
อ๋อโอเคสำหรับใครที่แวะอ่าเขาเรียกว่าผ่านไปผ่านมาอยากจะมาแล้วแบบอยากมาขี่เส้นทางนี้ซึ่งช่วงนี้เนี่ยผมว่าถือว่าสนุกสุดเพราะเป็นทางฝนใช่ไหม
สนุก ใช่
ติดต่อได้ทางไหนบ้างพี่
อ่าก็ขอเบอร์มือถือนะครับแล้วก็ว่าเฟซก็ได้ Facebook ก็
อ่า
อนิรุทธเรืองสาแล้วก็เบอร์เบอร์มือถือก็ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าเก้าสองศูนย์เก้า
อ่าสำหรับใครที่สนใจรถติดต่อช่างเนิน
ครับผม ช่างเนิ่นครับ
ครับผม
คาวาซากิ
ครับผม ฟอร์สเกษาลำปางนะครับ
อ่า
ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเพจของทางบริษัทเลยครับผม
โอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอดูกันว่ารอบหน้าเราจะไปสนุกกับเส้นทางที่ไหนฝากเอาไว้ที่นี่แม่ทะลำปาง
ครับผม
โคตรมันเจอกันรอบหน้าสวัสดีครับ
ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ